ศีลพัตตปามาสก็คือศีลที่พวกเราถือกันอยู่ทุกวันนี้ แต่ไม่ได้ถือด้วยใจอ่ะนะใครก็ท่องได้นะท่องศีลเนี่ยใครก็ท่องได้ นะแต่ว่าใจไม่มีศีลมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะเปรียบเสมือนเราเห็นเมนูอาหารแล้วเราไม่สามารถที่จะกินได้เราก็กลายเป็นคนหิวอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูว่าใจของเราเนี่ย มันหิวไหม มันอยากกินโน่นอยากกินนี่คือมันเป็นผู้หิวกระหายอยู่ตลอดเวลา นะ พอหิวกระหายมันก็แสดงอาการของความหิวออกมานะที่เราหิวอยู่ทุกวันนี้มันคือความทุกข์นั่นเอง นะทุกข์นี่เป็นอาการของใจ นะมันเป็นของมันอยู่แล้วนะ สุขก็เป็นอาการของใจนะใจแท้จริงเนี่ย จะไม่มีสุขไม่มีทุกข์เลย นะ แท้จริงของใจนี่จะไม่มีสุขมีทุกข์เลยแต่ถ้าเมื่อเอาผัสสะหรือสรายตนะที่ท่านว่าเนี่ยนะมีตัวเชื่อมตาเราไปเห็นปุ๊บเนี่ยนะเราก็ไปยึดแล้วนะดีเราก็ยึดไม่ดีเราก็ยึดเห็นไหม มันไม่ไปออกไปเที่ยวเฉยๆนะจิตใจเนี่ยนะเวลามันออกไปเที่ยวปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปคว้าเอานั่นเอานี่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันออกไปเอาดีก็ดีไป นะเพื่อที่จะมาสั่งเสริมนะ ส่งเสริมให้จิตใจเรามันสูงขึ้นประเสริฐขึ้นเพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างเหมือนศีลเนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ยสำรวมระวังกายวาจาใจไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจนะ พอจะเบียดเบียนปุ๊บพอจะคิดประทุษร้ายคนอื่นคิดไม่ดีกับคนอื่นปุ๊บเนี่ย มันรู้แล้ว มันรู้ก่อนแล้วทำไมมันรู้ล่ะก็เพราะว่ามันมีสติ แล้วพอมันมีสติรู้ มันก็ใช้ปัญญาดับปั๊บทันทีนะเห็นแล้วรู้แล้ววาง นะปัญญาจะดับลงทันทีจะไม่ให้มีจิตอคติเกิดขึ้นที่ใจเราจะไม่ให้ความอิจฉาตาร้อนมันเกิดขึ้นที่ใจเราได้เพราะมีสองสิ่งนี้สติและปัญญาเพราะฉะนั้นไอ้ความไอ้ตาไปเห็นปุ๊บเนี่ยมันวิ่งขึ้นนี่เลยมันมีวิญญาณนะสิ่งที่เห็นนี่ไม่ใช่เราเห็นแต่มันเป็นวิญญาณเห็นท่านเรียกว่าจักขุวิญญาณหูได้ยินไม่ใช่เราได้ยินนะหูได้ยินนี่คือโสตวิญญาณเพราะฉะนั้นเมื่อมันได้ยินวิญญาณมันเป็นตัว มันเป็นตัวเปิดรับแล้วเนี่ย มันก็วิ่งขึ้นสู่สมองสมองจะรับงานสมองมันก็ทำงานของมันเราป้อนข้อมูลอะไรขึ้นสู่สมองปุ๊บสมองมันก็จะ ปรุงขึ้นมาทันทีณขณะนั้นแหละเขาเรียกว่าความคิดนะ คราวนี้พอมันปรุงขึ้นมาความคิดความปรุงความแต่งมันจะปรุงอยู่ทั้งวันเห็นมันก็คิดได้ยินมันก็คิดสัมผัสมันก็คิดดมกลิ่นมันก็คิดลิ้มรสมันก็คิดเห็นไหมแต่ถ้าคิดแล้วขาดสติ ความคิดนี้แหละมันจะเอากิเลสเข้ามาหล่อหลอมเราเอาความสุขมาล่อเราเอากามมาล่อเรา ล่อสายตาเราพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอาหารตา และความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงมันมักจะมาเหมือนเหยื่อโลก นั่นหมายถึงว่ามันมักจะหลอกล่อเราด้วยมาในรูปรอยของความสุขนั่นเองเนาะ